LG Chem Life Sciences เปิดตัว HP CELL VITARAN I นวัตกรรมใหม่แห่งวงการความงามพร้อมรุกตลาดประเทศไทย บริษัท LG Chem Life Sciences ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสารเติมเต็มบนใบหน้าจาก LG Chem Life Sciences ประเทศเกาหลี ประกาศความพร้อมในการรุกตลาดความงามประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบ โดยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุด HP CELL VITARAN I สารฉีด polynucleotide ที่ได้รับการพัฒนาภายใต้เทคโนโลยีการวิจัยขั้นสูง เพื่อตอบโจทย์การฟื้นฟูผิวอย่างครบวงจรของไทย นางสาวเจนนิเฟอร์โรเปิดเผยว่า LG Chem Life Sciences เป็นบริษัทชั้นนำด้านชีวเภสัชและเคมีภัณฑ์มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ครอบคลุมตั้งแต่การรักษาโรคไปจนถึงผลิตภัณฑ์ด้านความงาม โดยในกลุ่มชีวเภสัช บริษัทเน้นการดูแลโรคเบาหวาน การผลิตวัคซีนและยาชีววัตถุคล้ายคลึง นอกจากนี้ในกลุ่มความงาม LG Chem มีผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ภายใต้แบรนด์ EVOR ซึ่งเป็นฟิลเลอร์จากกรดไฮยาลูโรนิกที่ได้รับการยอมรับในด้านความปลอดภัยและนวัตกรรมล้ำสมัย โดยการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ของ LG Chem ได้รับความไว้วางใจอย่างกว้างขวางในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
Hello, good evening. ขอบคุณครับ <laughs> Good evening. It is my great pleasure to be here in Bangkok to meet with the leading healthcare practitioners in Thailand and talk about LG Aesthetics business, a new chapter of LG Aesthetics in Thailand, and also introduce our new product, HP CELL VITARAN I.
ครับวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวนะครับของ LG Aesthetics Thailand นะครับก็เป็น New ผลิต Product ตัวใหม่นะครับชื่อว่า HP CELL VITARAN I นะครับ
LG Chem is a leading sciences company with a vision to connect science for a better future. And with that vision, LG Aesthetics has been working together with leading healthcare practitioners to develop credible solutions to make our customers' lives more happier and beautiful.
ครับก็เป็น vision ของ LG นะครับที่เราจะเชื่อมวิทยาศาสตร์กับชีวิตนะครับเราก็ connecting life นะครับเราก็จะทำทุกอย่างให้มนุษย์มีความสุขสบายมากขึ้นนะครับ
So we are very committed to deliver credible aesthetic solutions with highest standard of quality, efficacy, and safety. And following our first product, hyaluronic acid filler, EVOR, we are happy to launch our second product, which is a skin booster, a medical grade skincare solution, a kind of biostimulator focused on skincare, kind of rejuvenation and regeneration in Thailand.
ครับก็เราก็คิดค้นและวิจัยพัฒนานะครับในส่วนของ Aesthetic นะครับ Area นะครับในเรื่องของความงามต่างๆ เรานำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับคือ HA Filler นะครับและตัวที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับเป็น โปรตีนจาก ปลาเทราต์นะครับคือ polynucleotide นะครับมีชื่อว่า HP CELL VITARAN I นะครับ
ในส่วนของความพิเศษของตัว product ตัวเนี้ยค่ะ มันแตกต่างหรือว่า แตกต่างจากเดิมยังไงบ้างอะคะ
ครับตัว Product ตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างกับ Dermal Filler Dermal Filler เป็น Hyaluronic Acid นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ได้ สกัดมาจากตัว ปลาเทราต์นะครับซึ่งเราก็ มีทำให้เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมาทำให้บริสุทธิ์และทำให้ฉีดเข้าไปใน ใบหน้าได้นะครับจะช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับหล่อเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นจะดีในเรื่องของการ ทำให้รอยเหี่ยวย่นต่างๆหรือก็ใบผิวหนังที่มีการ เป็นพังผืดนะจะช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับ
ในส่วนของผลลัพธ์ในเรื่องของระยะเวลาล่ะคะว่าแบบว่าพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติในกลุ่มนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับแล้วก็การฉีดนะครับก็ขึ้นกับดูแลทางการแพทย์ด้วยแต่ผลลัพธ์โดยทั่วไปนะครับจะอยู่ประมาณ6 เดือนครับ
ในส่วนของการดูแลล่ะคะหลังการฉีดเข้าไปแล้วมันจะเหมือนกับพวกโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์ไหมที่เหมือนในช่วงแรกเราอาจจะต้องแบบ นอนในแบบว่าเขาเรียกนั่งตรงก่อนแล้วก็ห้ามโดนน้ำร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในการฉีดตัวโปรตีนเนื่องจากว่ามันมีเป็นโปรตีนมาจากปลาเทราต์นะครับมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากเพราะฉะนั้น ความปลอดภัยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาหลังจากฉีดเนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ
คาดหวังการนำเปิดตัว product นี้ในไทยมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
เราก็คาดว่าตลาดในเมืองไทยเป็นตลาดที่ ตอนนี้เนี่ยถ้าประชาชนคนไทยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ การชะลอวัยนะครับการชะลอวัยการไม่ได้เน้นเรื่องการทำให้สวยงามอย่างเดียวก็ทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นเราก็คาดหวังว่าเราจะเข้ามา เติมเต็มในตลาดตรงนี้นะครับอย่างน้อยใน1ปีแรกเนี่ยเราคาดหวังที่สัก 10% แชร์ในตลาดของ สารเติมเต็มเหล่านี้ครับ
อันนี้เราได้เริ่มทำการประชาสัมพันธ์ตัวนี้กับทางคลินิก อื่นๆบ้างหรือยังคะ
เราเริ่มทำการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการก็คือวันนี้เลยนะครับว่าเป็นงานวันเปิดตัว ของตัว polynucleotide คือ Vitaran ตัวนี้นะครับ
อยากให้ทางเกาหลีช่วยฝากผลิตภัณฑ์
Have you have any some wording for the
So <clears throat> I'd like to announce today as the beginning of LG Aesthetics' second chapter in Thailand. So in first chapter, we introduced our HA filler, and now we are introducing a new solution to cater to diversifying needs of Thailand customers and healthcare practitioners. And we look forward to bringing more products to kind of cater to your advanced demand.
ครับขอบคุณมากครับ
มีอะไรจะฝากไหม
ครับก็ผมก็ขอฝาก ตัวผลิตภัณฑ์ของ LG Chem Life Science ไว้นะครับ ทั้ง 2 ตัวคือ Dermal Filler นะครับ แล้วก็ตัว โปรตีน polynucleotide ตัวนี้นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่ อยากจะย้ำว่าทั้ง 2 ตัวนี้ ต้องอยู่ในการกำกับดูแลของแพทย์นะครับ ในการที่จะนำไปฉีดครับขอบคุณ